สวัสดีครับช่างต้นเซ็นทรัลwestgateครับวันนี้ก็เป็นในส่วนของ คุณแจ็คนะครับ iPhone 6s Plus จอแตกนะครับเปลี่ยนจอ 1,800 บาทนะครับเครื่องสีดำจอแตกนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ จอที่เปลี่ยนก็เป็นจอ ยี่ห้อรีพัทนะครับเป็นงานเทียบนะครับไม่ใช่จอแท้นะครับ นี่นะครับจอที่เราจะเปลี่ยนนะเดี๋ยวเรามาดูสีแล้วมาดูคุณภาพกันนะครับอันดับแรกนะครับของการเปลี่ยนจอนะครับเราต้องไขน็อตที่ตูดนะครับตูด ที่ท้ายเครื่องนะครับตูดนั่นแหละครับเรียกง่ายดีนะครับที่ตูดเครื่อง2ตัวออกนะครับ ก็ เราจะเรียงน็อตไว้แบบนี้นะครับเพื่อใส่จะได้ง่ายนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีกาวขอบจอนะครับติดเพื่อกันฝุ่นนะครับและเป็นการทดลองประสิทธิภาพการกันน้ำตัวแรกนะครับ การแกะก็จะเหนียวหน่อยนะครับแล้วจุดที่เราจะทิ่มลงไปก็คือจุดนี้นะครับ พอได้รูขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะลูดนะครับ พลาสติกนะครับลูดนะครับ นี่นะครับจอแตกด้านในนะครับแตกด้านในนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจอแตกด้านในนะครับไม่ใช่จอแตกด้านนอกนะครับเป็นเส้นเป็นดวงนะ สายแพรนะครับอยู่ทางด้านบนนะครับไม่เหมือนรุ่น iPhone 6 7 นะครับไม่เหมือนรุ่น iPhone 7 นะครับ เราก็สามารถงัดขึ้นมาได้เลยนะครับผม นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับมีกาวขอบจอตัวแรกนะครับก็อาจจะเหนียวๆหน่อยนะ เสร็จแล้วก็งัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ใส่น็อต แบตเตอรี่ออกนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ปิดหน้าจอเนี่ยเพราะว่า เป็นเทคนิคของผมนะครับ ผมจะดูในส่วนของ จอนะครับว่าแตกหรือเปล่านะครับสำหรับเครื่องปกตินะครับมาเลยชินติดมานะ ก่อนที่เราจะเอาแบตเตอรี่ออกนะครับเราต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ ก็ตัดไฟเรียบร้อยทีนี้ก็มา เอาจอออกนะครับ จอก็จะมีน็อต5ตัวนะครับเท่ากัน2ตัวนะครับตัวที่1นะครับ ตัวที่2นะครับ2ตัวนี้เท่ากันนะครับ ตัวที่3นะครับตัวนี้จะสั้นนะครับ ให้เรียงน็อต นะครับแบบทางผมนะมันจะได้ประกอบง่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีแม่เหล็กนะครับเพราะว่าอยู่ติดกับกล้องนะครับเพื่อ Apple ออกแบบมาเพื่อไม่ให้ไป ทำให้รบกวนการทำงานของตัวกล้องซูมนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาฝาครอบออกนะครับตัวนี้ต้องใส่กลับทุกครั้งนะครับเพราะว่าป้องกันนะครับเวลาที่เครื่องตกนะครับ เวลาเครื่องตกเนี่ย มันจะทำให้ซ็อกเก็ตนะครับไม่หลุดออกจากขั้วมันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะแกะในส่วนของ สายแพรที่เกี่ยวกับสแกนนิ้วนะครับกล้องหน้านะครับ แล้วก็ตัวจอ LCD นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว body นะครับเรายังไม่ใช้เราเก็บไว้นะครับ เรามาทำในส่วนของจอนะครับเราต้องย้ายอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ เพื่อจะไปที่จอใหม่นะครับเพราะว่าจอใหม่ไม่มีอุปกรณ์พวกนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นที่มี 3D Force Touch ตัวแรกนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ Apple ไม่ได้เรียกว่า 3D Force Touch เลยนะครับ เรียกว่า Tapping อะไรสักอย่างนะครับ เราก็จะแกะในส่วนของปุ่ม Home นะครับออกมานะครับ แล้วก็จะมีน็อตด้านข้างนะครับ น็อต4แฉกธรรมดานะครับ Phillips screwdriver นะครับเป็นน็อต Phillips นะครับ เป็นหนึ่งชื่อนี้เนาะ Phillips screwdriver เราก็จะเอาฝาครอบออกนะครับเพื่อจะย้ายอุปกรณ์นะครับไปใส่ที่ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด6ตัวนะครับ น็อตเท่ากันทุกตัวนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ การทำงานมักมีจุดที่ยากเสมอนะครับมาถึงจุดที่ยากแล้ว น็อตตัวนี้นะครับ1 2 3 4ตัวนะครับไม่เท่ากันทุกตัวนะครับ ถ้าเราใส่น็อตตัวนี้เอาตัวยาวมาใส่ตัวนี้นะครับก็จะทำให้จอทะลุนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังนะครับวิธีการนะครับเรียงน็อตนะครับเหมือนเดิมนะครับ พอเราเรียงน็อตเรียบร้อยนะครับเราก็เอาฝาครอบนะครับมาวางไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะแม่นในตำแหน่งของ อุปกรณ์นะครับไม่เกิดความเสียหาย ต่อเนื่องนะครับ เรียบร้อยทุกชิ้น จุดที่ยากที่สุดนะครับคือจุดนี้นะมาดูกันชัดๆงัดกล้องขึ้นมาแบบนี้ครับ เอานิ้วโป้งดันตรงนี้ไว้อย่าโดนเลนส์กล้องนะครับ อันดับแรกเอาลำโพงออกนะครับ อันดับที่2นะครับพลาสติกล็อกกล้องนะครับให้อยู่ในกระที่นะครับ เอาออกมาด้วยนะครับ บางยี่ห้อก็ จอบางผู้ผลิตนะครับ ก็จะไม่มีนะครับ ตรงนี้นะครับ คือจุดที่ค่อนข้างยากนะครับ บางคนนะครับจะงัด ในส่วนของเซ็นเซอร์ขาดนะครับ นี่นะครับ มันเป็นเซ็นเซอร์แบบนี้นะ ค่อยๆนะครับ แกะออกนะครับผม แล้วก็ชุดไมโครโฟนนะครับ นี่นะครับ สีทองนี่คือไมโครโฟนนะ สำหรับผมนะครับ ผมจะแกะมาทั้งยวงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปแกะด้านนอกเอาเองนะครับ ที่ทำแบบนี้นะครับ เพื่อลดความเสี่ยงนะครับ เวลาที่สอนทีมงานช่างนะครับ ก็จะให้ทำแบบนี้นะครับ สำหรับการเปลี่ยนจอนะครับ จะเห็นได้ว่า ผมยกอุปกรณ์มาทั้งหมดนะครับ ขอบพลาสติกผมก็เอามานะครับ เพราะว่าถ้าใครแกะไม่เป็นนะครับ จะแกะเซ็นเซอร์ตัวนี้ขาดออกจากสายแพรนะครับ อันนี้อันตราย ถ้าใครแกะไม่เป็นนะครับ จะทำให้ ชุดไมโครโฟนตัวนี้นะครับ สายแพรเส้นนี้ขาดนะครับ ถ้าเราออกมาแล้วมาแกะด้านนอกนะครับ ปลอดภัยนะครับผม ไม่มีทางที่จะเสียหายนะครับ เราแกะออกมาเองนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ เท่านี้เองครับ เราก็ค่อยเอาตัวนี้ออกนะครับ จอใหม่มีมานะครับ ก็จะได้ชุดเซ็นเซอร์ที่ ดีเหมือนเดิมปลอดภัยนะครับ ผ่านจุดที่ยากไปแล้วก็สบายนะครับ อ่ะเราแกะจอเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาในส่วนของ จอใหม่นะครับ 6s Plus นะครับ 6s Plus Black นะครับ ตัวที่ต่างกันจริงๆแล้วก็จะเป็นระบบ 3D Force Touch นะครับ ที่ Apple ออกแบบมานะครับ ของแท้นะครับจะเป็น IC ตัวนี้นะครับ ของไม่แท้ตัวนี้นะครับ จะเป็นวัสดุครอบมาเฉยๆนะครับ ตามราคานะครับ Apple ยังเปลี่ยนอยู่ 6,000 กว่าบาทอยู่เลยนะครับ ครับ อาจจะขาดได้นะ ค่อยๆทำ หลายคนนะครับทำผิดขั้นตอนนะครับ อาจจะด้วยว่าไม่ได้จำไม่ได้นะครับ เอาแผ่นนี้นะครับ มาไว้ด้านบนนะครับ ผิดนะครับ มันจะทำให้จอเสียเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ามันโยกได้นะครับ Apple ออกแบบมาแบบนี้ครับ ดูตามผมนะ นี่นะครับ ออกแบบมาให้ปิดนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ ปิดแบบนี้นะครับ หลังจากปิดแบบนี้นะครับให้ใส่เข้าล็อกนะครับนี่ล็อกด้านบนนะเห็นไหม ผมใส่เข้าล็อกนะครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วสิ่งที่ห้ามลืมนะครับ เห็นไหมอะไรหายไปนะครับ สายแพรปุ่มโฮมสแกนนิ้วครับเอาออกมาด้วยครับ มันพับอยู่นะครับ นี่นะครับการใส่ที่ถูกต้องนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้อยู่ด้านใต้นะครับตัวล็อกตัวนี้เข้ามุมนะครับแล้ว น็อต6ตัวนี้นะครับ smooth นะครับ smooth ก็คือไม่โก่งมากนะครับจะทำให้มันไม่โก่งเลยก็ยากนะครับ แล้วเราจะไข หลวมๆนะครับ ยังไม่ต้องแน่นนะเพราะว่าแน่นเดี๋ยวมันจะโก่งนะ ประกอบเสร็จค่อยใส่แน่นๆนะครับ ยังไม่ต้องไขแน่นนะครับแล้วก็ จุดที่ผมบอกว่ายากนะครับ เช็คทำความสะอาดพวกเลนส์กล้องให้ดีนะครับก่อนจะใส่นะครับ ครับผม ที่เรามาใส่ในจุดที่ยากนะครับ ก็คือชุดสายแพรนั่นเองนะครับสายแพรกล้องนะ อันดับแรกนะครับเอาตัวครอบกล้องนะครับ ใส่ขอบให้เรียบร้อยนะครับ ใส่รูลำโพงใส่รูไมค์นะครับจะมี รูนะครับเป็น marking อยู่นะครับ ไมค์นะครับ จะมีรู marking อยู่นะครับใส่ให้ตรงรูนะเพราะว่ามันจะ เสียงจะไม่ก้องนะครับ หลังจากนี้นะครับตลบขึ้นมาเป็นเส้นสุดท้ายนะครับ กดตรงนี้ลงไปนะครับ กดตรงนี้เสร็จนะครับเอาลำโพงมานะครับ ลำโพงจะอยู่ในล็อกนะครับ แบบนี้นะครับ กดไว้นะ แล้วก็เอาตัวล็อกนะครับ มาใส่นะครับผม เรียบร้อยนะครับ เช็คนะครับไม่มีรอยน็อตนะครับ เสร็จแล้วค่อยมาขันให้แน่นนะครับ มาไขให้แน่นที่หลังนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของปุ่มโฮมนะครับ ปุ่มโฮมนะครับ ติดกาว มุมนะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับได้นะครับ ใส่น็อตนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอนะครับ มาถึงการประกอบนะครับ เราก็จะเอาในส่วนของกาวขอบจอนะครับที่ทาง Apple ติดมานะครับ ออกก่อนนะครับ เราก็จะมาใส่ในส่วนของกาวขอบจอกันนะครับ เราจะใส่แบตเตอรี่ลงไปก่อนนะเพื่อจะให้มันสนิทนะครับกาวขอบจอเป็นลักษณะนี้นะครับ หงายปุ่มหงายชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ ลอกแผ่นพลาสติกแผ่นออกนะครับ นี่คือกล้องนะครับนี่คือกล้องนะครับ แตะลงไปแบบนี้นะครับ แล้วลูดนะครับ ตัว 6S Plus เนี่ยกาวไม่ค่อยเหนียวนะครับ เราจะต้องใช้ การลูดที่ นานหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบกันนะครับ เอาแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับรุ่นนี้สำคัญที่สุดแบตเตอรี่ต้องเอาออกก่อนนะครับก่อนที่จะใส่จอนะไม่งั้นนะครับเมนบอร์ดจะเสียนะครับช็อตนะครับผมอันนี้ ไม่ได้ขู่นะครับผมจะซ่อมให้ลูกค้านะครับเยอะมากนะครับอาการที่ เปลี่ยนแบตเองแล้ว ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนแบตแล้วไม่ได้ถอดแบตเปลี่ยนจอแล้วไม่ได้ถอดแบตเองนะครับเปลี่ยนจอเองแล้วไม่ได้ถอดแบต ถ้าเราไม่มีไฟเข้ามาเลี้ยงนะครับเราจะขยับแบบไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเรามีไฟเลี้ยงหรือว่าใส่แบตเตอรี่เมื่อไหร่นะครับ จังหวะที่เราขยับใส่ซ็อกเก็ตพวกนี้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไฟช็อตนะครับ ก็คือเมนบอร์ดช็อตนั่นเองนะครับ ใส่ฝาครอบนะครับ ตัวครอบพวกนี้นะครับ เป็นตัวที่จะล็อกนะครับ ในส่วนของ ซ็อกเก็ตต่างๆนะครับ ของเมนบอร์ดกับตัวอุปกรณ์นะครับ ให้อยู่นะครับ เพราะว่าถ้า มันไม่ล็อกนะครับ เวลาที่เครื่องมันตกนะครับ มันจะหลุดนะครับ แล้วมันจะมีอาการเช่น Apple กระพริบกล้องไม่ได้ แบตเตอรี่หลุด Apple Restart อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะใส่ตามน็อต